สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่เทียบหมัดต่อหมัดปืนไร้พ่ายกับหงส์แดงในยุคเจอร์เก้นคล็อปวัดกันตามจุดแข็งจุดอ่อน เอ็มมานูเอล เปอร์ตีนะครับห้องเครื่อง ละลายใจสาวของอาร์เซนอลเพิ่งจะออกมาหล่นวาทะสำคัญโดยจากการฟันฉับแบบไม่ลังเลว่าลิเวอร์พูลภายใต้การดูแลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นสมบูรณ์แบบกว่าอาร์เซนอลในยุคไร้พ่ายอยู่หลายเท่าตัว เรื่องแบบนี้ต่างจิตต่างใจนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนวันนี้เราจะลองมาเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเช่นเดียวกับจุดแข็งจุดอ่อนว่าใครเหนือกว่าใครและในท้ายที่สุดแล้วทีมไหนควรได้รับการสู่ฮกเป็นสุดยอดทีมที่ร้ายกาจที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีก 1. ในแง่ของไร้พ่าย ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ชนะในข้อนี้ไปอย่างเป็นเอกฉันท์เพราะหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนที่จะเผชิญวิกฤตโควิด -19 นั้นได้พุ่งชนกับความพ่ายแพ้ในลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าการไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาลนั้นไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำกันง่ายๆ 2. ในความโหดในการเก็บชัยชนะ แม้ลิเวอร์พูลจะไม่หนังเหนียวเท่าอาร์เซนอลของอาร์เซน เวนเกอร์ในยุครุ่งเรืองแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่พวกเขาเหนือกว่าเดอะกันเนอร์ก็คือความถี่ในการเก็บชัยชนะที่ต้องบอกว่าทำได้รัวๆถึง 27 เกมจาก 29 นัดในลีกโดยหลุดเสมอและแพ้อย่างละ1นัดต่างกับอาร์เซนอลในยุคไร้พ่ายที่เก็บผล เสมอสูงถึง 12 แมตช์ 3. ความบันเทิงทั้งสองทีมต่างก็เป็นขุนพลที่เพลิดเพลินต่อการดูอย่างไม่ต้องสงสัยและเป็นคุณสมบัติที่สูสีมากนะครับแต่ต้องเลือกเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นบางทีอาร์เซนอลอาจจะเป็นฝ่ายชนะไปในข้อนี้เนื่องด้วยลีลามหัศจรรย์ร้อยเล่ห์เหมือนเต้นระบำของเทอร์รี่ องรีและโรแบร์ต ปีแรสส่วนในนี่เบอร์สแกมก็เต็มไปด้วยลูกพลิกแพลง 4. ประสิทธิภาพ ลิเวอร์พูลอาจไม่ไหลลื่นสวยงามเหมือนกับไอเปนยาอาร์เซนอลชุด The Adventure แต่ถึงกระนั้นถ้าพูดถึงในแง่ประสิทธิภาพของความดุเดือดพวกเขาก็ยืนหนึ่งเหนือใครเช่นเดียวกันทั้งจังหวะจบสกอร์ลูกบู๊การเล่นบอลเบสิกง่ายๆอย่างลูกคอร์สของฟูลแบ็กและพลังกระชากเลื่อยๆของ3ประสานในแนวรุก 5. ความสนิทสนมกลมเกลียวนี่คงเป็นข้อที่เราต้องให้ทั้งคู่เสมอกันไปเพราะอาร์เซนอลในชุดไร้พ่ายและลิเวอร์พูลในยุคนี้มีความสัมพันธ์ภายในทีมที่คล้ายคลึงกันมาก และมาตรฐานสูงลิบลิ่วไม่เคยพอใจอะไรง่ายๆเลย 6. แข้งจิตแข็งภายในทีม นี่คงเป็นข้อแรกที่เราต้องยกให้อาร์เซนอลเหนือกว่า เพราะถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เวอร์จิล ฟานไดส์ อาริสัน เบเกอร์ และเจมส์ มิลเนอร์ เป็นแกนนำน้องๆ แต่ถึงกระนั้นความเด็ดขาดของลูกบ้าของพวกเขาก็ยังสู้แพทริก เอเวร่า และโซแคมเบล เดนิส เบอร์แคมป์ เทอร์รี่ อังลี โรลอง เอตเม่ เยนส์ เลมัน หรือแอชลีย์ โค ซึ่งต้องบอกว่าเคี่ยวลากดินกันทุกคน 7. การซื้อขายผู้เล่น เป็นคุณสมบัติที่สูสีกันมากๆ นโยบายที่เหมือนกันของทั้งคู่ก็คือพยายามซื้อแข้งที่ไม่แพงเวอร์ แล้วนำมาปลุกปั้นให้กลายเป็นระดับโลก แต่หงแดงอาจจะมีจุดที่เหนือกว่าตรงการปั้นแข้งดาวรุ่งขึ้นสู่ทีม และตัว no name หลายๆคนของพวกเขาก็คือตัวที่ no name สุดขีดจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือการเปรียบเทียบหมัดต่อหมัด7ข้อระหว่างอาร์เซนอลในยุค The Ex-Wenger กับลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบัน ส่วนใครจะมองมุมไหนก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลนี้นะฮะมาจาก SMM Sport นะครับ ซึ่งเป็นของคุณยอดขวัญนะครับ โค้ชโกหงด่างชมอาริซงเบเกอร์เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพปราศจากความกลัว จอห์น อัชเตอร์เบิร์กนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลยกย่องอาริสันเบเกอร์จอมหนึบมือหนึ่งของทีมว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ปราศจากความกลัวใดๆทั้งสิ้น อัชเตอร์เบิร์กนะครับนั้นชื่นชมอาริสันเบเกอร์มากๆและยกให้ลูกศิษย์คนนี้ของเขาปัจจุบันเป็นยอดนายประตูหมายเลขหนึ่งของโลก ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในหนึ่งจุดแข็งของเขาก็คือความนิ่งในยามที่มีความกดดันสูงและมันก็ทำให้ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติเขาตัดสินใจได้ง่ายมากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะครับในการทำแบบนั้นเพราะคุณต้องมีทางเลือกที่สมบูรณ์แบบในการตัดสินใจและนั่นคือคุณภาพที่เขามีอัชเบิร์กกล่าว ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูเป็นเรื่องสัญชาตญาณนี่แหละครับมันสามารถมองไปถึงการตัดสินใจต่อไปได้แต่สิ่งหลักคือจิตใจของคุณต้องพร้อมสำหรับโหมดเกมรุกโดยไม่ทำให้เสียการตัดสินใจที่ทำให้คุณไปถึงกับบอลก่อนคนอื่นๆนี่คือตัวอย่างจะมา50-50 หรือ 60-40 ฉันจะเร็วพอที่จะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อได้บอลไหมนั่นแหละคือสิ่งที่คิดเสมอและนั่นคือคุณภาพที่เขามีด้วยเพราะว่าเขามีความเร็วปฏิกิริยาสำหรับการตัดสินใจแบบนั้นมันเป็นส่วนผสมของทุกอย่างในเวลานี้ เขาเป็นนายประตูที่ปราศจากความกลัว ถ้าเขาทำบางสิ่งเขาก็จะยึดถือในสิ่งที่เขาตัดสินใจส่วนในความคิดของเขาเขาก็รู้ว่าเขาทำอะไรและเขาก็ไม่รังเกียจที่จะทำมันนี่คือธรรมชาติของผู้รักษาประตูการไม่กลัวสิ่งใดการอ่านเกมและการตัดสินใจ เอลซาภูมิใจทุกวินาทีที่อยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูล นาบิลเอลซานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกชาวโมร็อกโก ก็บอกนะครับว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจมากกับช่วงเวลาที่อยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูล เอลซาย้ายจากเซงเอเตียนมาอยู่กับลิเวอร์พูลในฐานะแข้งดาวรุ่งในปี 2006 โดยได้ลงเล่นให้กับทีมรักในวัยเด็กของเขาไป 32 นัดตลอดระยะเวลา 5 ปีที่แอนฟิลด์ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจกับทุกวินาทีที่นั่นผมจำได้ว่าผมลงเตะในเกมสำรองและทุกครั้งผมจะมองไปที่โลโก้บนอกเสื้อและบอกกับตัวเองว่านี่มันไม่เหมือนความจริงเลยใช่ไหมนี่เรากำลังเล่นอยู่ในทีมนี้อยู่ดูสิเรามีเสื้อวอร์มมีโลโก้สโมสรติดอยู่เอลซากล่าวตอนที่เขาเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้เขาก็อายุ 33 ปีเล่นในลีกกาตาร์ มีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่คุณยังคงจดจำได้ดีแม้มันผ่านเนิ่นนานไปแล้ว10 ปีก็ตามหรือมากกว่านั้นจริงๆแล้วผมก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมตลอดเวลาอยู่ที่นั่นตอนนี้ผมก็ยังบอกตัวเองด้วยแบบนี้เพราะว่าผมไม่คิดว่าผมเคยพูดมาก่อนถึงก่อนมันนะครับผมได้รับโทรศัพท์จากลิเวอร์พูลตอนที่ผมกำลังไปเซ็นสัญญากับโรม่าผมอยู่ในอิตาลีและกำลังเตรียมเซ็นสัญญา 5 ปีกับโรม่าแล้วนาทีที่ผมได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลและผมกลับฝรั่งเศสและเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเพื่อบินไปยังลิเวอร์พูลเลย ผมก็แค่บอกกับเอเย่นต์ของผมว่าผมต้องการไปลิเวอร์พูลพวกเขาต้องการผมและต้องการยื่นข้อเสนอซื้อตัวผมจากทางแฟกซ์ผมก็บอกกับพ่อแม่ของผมให้ไปรอแฟกซ์เลยไม่นานนักเขาก็ได้รับผมก็เลยเดินทางเอเย่นต์ส่วนตัวของผมก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับดีลนี้เลย อย่าง5โลกโซเชียลแซวลิเวอร์พูลกักตัวห่างถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะติดโควิด -19 ท่ามกลางสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกซึ่งวงการกีฬาก็ได้รับผลกระทบ พบผู้ติดเชื้อเป็นนักฟุตบอลผู้จัดการทีมไม่เว้นแต่ประธานสโมสรทำให้ลีกต่างๆนะครับจำเป็นต้องระงับการแข่งขันเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดนี้ โดยในขณะนี้ก็มีการรณรงค์และให้ประชาชนกักตัวอยู่ที่บ้าน และเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ โดยเพจทางด้าน Facebook Just Tune It นะฮะซึ่งได้วาดการ์ตูนล้อเลียนให้เข้ากับสถานการณ์โดยเป็นภาพวาดตัวการ์ตูนของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลที่ใส่หน้ากากอนามัยนั่งอยู่บนโซฟา ส่วนสายตาทำได้เพียงแค่จ้องมองไปที่ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ถูกเว้นระยะห่างเพียงแค่6คะแนนซึ่งเป็นแต้มที่หงส์แดงกำลังที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองนะครับ แต่การแข่งขันต้องหยุดชะงักลงนะครับเพราะโควิด -19 การแพร่ระบาดเสียก่อน ตอนนี้จึงได้แค่เฝ้ามองถ้วยแชมป์ด้วยสายตาไปก่อน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีคนไปกดไลค์ ทะลุหลักหมื่นเรียบร้อยนะครับทั้งนี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประกาศระงับการแข่งขันไปถึงวันที่ 30 เมษายนเป็นอย่างน้อยนะครับก่อนวางแผนกันกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ไปดูภาพน่ารักน่ารักกันนะครับก็เชิญร่วมไปเป็นส่วนหนึ่งของเพจ Just Tune It เลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 26 มีนาคมนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็น